มดเกิดอะไรขึ้นชีวิตเธอมีปัญหาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่สิ ตอนนี้นะพี่
อืม
มันเจอผีทุกวันเลย ผมแห้งแข็งกระด้างตั้งชั้นเป็นสกังตัวแม่น่ารำคาญมาก
เห็นด้วยว่ะเหมือนสกังจริงเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยไปผจญภัยที่ไหนมา
คือหนูไปว่ายน้ำมาพี่
อ๋อ
ลงสระว่ายน้ำ2 อาทิตย์ติดกันทุกวัน
อ๋อ
สนุกมากคลายร้อน
อืม
แต่ใครจะไปรู้ว่าความสุขมันเป็นสิ่งชั่วคราวนะพี่
อืม
ถ้าหนูรู้ว่ามันจะเสียแบบนี้นะ หนูนอนอยู่บ้านดูซีรีส์เกาหลีดีกว่า
เดาไม่ผิดชัดเจนที่สุดเธอแพ้คลอรีน
ชัวร์ดิพี่
อืม
แล้วนี่จะทำยังไงเนี่ย จะแก้ไขปัญหายังไงพี่ตั้ม
จริงๆพี่ว่านะจะแก้ก็คงไม่ยากหรอกแต่เราต้องพึ่งมืออาชีพเดี๋ยววันนี้เราเชิญอาจารย์ขุนมาคุยกันไงก็สอบถามแกให้หมดเลยว่าผมเสียมันคืออะไรแก้ยังไงป้องกันยังไงถ้าเธอชอบว่ายน้ำอย่างนั้นนะต้องถามอาจารย์ให้ละเอียด
อืม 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 ค่ะ อืม
แต่ก่อนจะเจออาจารย์นะวันนี้พี่มีสกู๊ปลองไปดูกันหน่อยนะว่าผมเสียคืออะไรเพราะมันเป็นปัญหามหาชน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สาวๆอย่างเธอเจอหมดแหละไปชมกันก่อนนะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
Standing in the dark, she's dancing on the table, looking through the glass. She's someone else's angel. It may sound stupid that I'm wanting you back, but I'm
ก็มีบ้าง
ค่ะ
ไม่
เป็นแบบฟูๆค่ะ เป็นวงกลม
แข็งๆสักๆมั้งครับ มันก็สุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีค่ะก็จะเป็นแห้งช่วงปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็อยู่ได้แค่ระยะแป๊บเดียวเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องทำผมตลอดเวลาไม่ว่าจะแบบไดร์ผมม้วนผมคือมันเรื่องของผู้หญิงอะค่ะมันก็เลยต้องแบบทำตลอดเวลาผมเราก็จะกลับมาเสียตลอด
ก็จะบำรุงทรีทเมนต์หรือว่าพวกครีมนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Standing in the dark, she's dancing on the table, looking through the glass. She's someone else's angel. It may sound stupid that I'm wanting you back, but I'm wanting you.